สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับบักจินคนเดิม เพิ่มเติมคือกิจกรรมสกายวิงใหม่นั่นเองนะผมมาในรอบนี้โคตรเฟี้ยวโคตรกระเจียวเรืองแสงเอ้ยไม่ใช่พี่จินเอ้ยซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกัน กดไลค์กด sub กดติดตามกดหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผม พี่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเข้าไปสุ่มแล้ว แต่วันนี้พี่จะมาสุ่มให้ดูว่า สายฟรีแบบพี่ จะมีสิทธิ์ได้ไหม <laughs> สายฟรีเนาะเออ เห็นพี่เพชรน้อยวันนี้ นับเป็นพี่แบบสายฟรีแล้วกันนะเอออย่าเอาไปรวมกับสายเติมเลย <laughs> โอเคครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะผมไปครับผม นี่เลยนะผมเข้าปุ๊บหน้าตากิจกรรมจะมีชื่อว่า Sky Dive ศิลาอาถรรพ์นั่นเองนะผมกิจกรรมเข้ามาให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของตั้งแต่วันที่หกธันวาไปจบในวันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวากันเลยทีเดียวนะผมแปลว่ามีเวลายาวนานพอสมควรให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองนะครับผม ไป คลิกเข้าไปดูนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็จะเป็นตู้การันตีแปดทีกินเกลือนั่นเองนะผม <laughs> โอ้ตู้แบบนี้อีกแล้ว ก็แต่มันก็ยังดีนะที่แบบว่า มันออกชัวร์ไงแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงของน้องไงว่า เกลือหรือเปล่าแค่นั้นเองมาดูทางด้านของท่ากันบ้างดีกว่านะผมมาท่าก็ เจ็ด แบบมุดมิติออกมานะเย็ดขี้ เท่นะ เชดโคตรเท่โคตรเท่ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะผมกิจกรรมนี้ดูง่ายๆเลยนะผมก็คือข้างแรกจะเป็นเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่เก้า สี่เก้าเก้า และหกเก้าเก้านั่นเองนะผมตู้นี้นะผมราคาทั้งหมดก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรหรือว่าประมาณ ห้าร้อยหกสิบ บาทนะเออพี่ไม่ต้องขึ้นราคาให้หรือว่าขึ้นให้ก็ได้อ่ะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้ถามว่าเท่ไหม โคตรจะเท่นะผมเออเพราะว่ามันแบบ ฉีกเอาอากาศออกมาดูดิ ทะลุมิติ พอซ่าน ก็เท่ดูดิ ทะลุออกมาเออ เชด ใครแบบว่าหมดน้อยนี่คือแบบ สุดจัดนะแล้วก็โคตรคุ้มด้วยนะประเด็น กิจกรรมนี้นะผมเลือกสองสิ่งที่น้องไม่ต้องการ พี่ก็ขออนุญาตเอา กล่องปืนแล้วกันกับอันนี้นะ มา หรือเอาอันไหนดี เอาอันไหนดีวะ ไอ้ skin นี้ไหม อ่าอ่าอันนี้ก็ได้อ่ะมา
เหมือนมึงเหวออะ
ครั้งแรกจะเป็นเก้าเพชรนะผมมาพอมาแล้วก็ ไปครับผม เก้าเพชรแรก ฮึบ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  นิดเดียวนะผม โอเคมา ได้เก้าเพชรนี่คือห้าแล้วเมื่อกี้ ครั้งที่สองสิบเก้า ไปครับผม เรียบร้อยแล้ว สิบเก้าก็ยังไม่ใช่ ต่อไปสี่เก้า มาผม พร้อมยัง พร้อมยังถ้ามันไม่ออกอะเช็ดทำไงดีวะ เอาไงดีมาสี่เก้าไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โทเค็นสากลมาโถเอ้ยเก้าเก้า รอบนี้ไม่ออกพี่พอนะแชทเออ เก้าเก้า รอบนี้ถ้าไม่ได้อีก พี่ขออนุญาตพอนะเออ เอาดิ สี่เก้าเอ้ยเก้าเก้า มา ไปครับผม เรียบร้อยละเฮ้ยโอ้โห เกลือจัด ถามว่าเท่ไหมโคตรจะเท่นะเออแต่ว่ามันน่าจะเหมาตู้แน่นอนนะผม โห โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมสกายไดศิลาอาถรรพ์นั่นเองน้องไหนเข้าไปจัดเข้าไปส่งมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงพี่หน่อยละกันสำหรับพี่ก็ถ้าจะเอาน่าจะเหมาตู้แน่นอนนะผม ดูจากท่าทางน่าจะเหมาตู้แน่นอนเออถ้ามาแบบในลุคแบบเนี้ยเออเหมาแน่นอนนะผมหรือว่าน้องแบบว่าพี่ครับไม่จริงหรอกมันไม่เหมาหรอกผมหมดน้อยเออก็ก็คอมเมนต์มาขิงพี่หน่อยละกันอ๋อโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซเข้าไปสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะครับผม ไป